จังหวะที่แบบหมามันไม่เห่าไม่ไล่กัดแล้วผมก็เลยหันกระจกไปดู
อืม
ผมเห็นผู้หญิงคนนึงอ่ะพี่นั่งขี่คอเพื่อนอยู่ที่ซ้อนท้ายอ่ะ
โอ้โห
แล้วขาซีดๆคือเห็นทั้งเล็บเล็บเขายาวมากพี่เล็บขา
โอ้ยขนลุกขนลุกขนลุก
เห็นเล็บ แล้วก็ใส่เหมือนชุดเดรส สีขาว
สวัสดีวันทุกคนและคุณผู้ชมท่านนะครับผมวันนี้ครับผม F Pongpitak ครับผมและวันนี้นะครับผมเรากลับกันมาอีกครั้งหนึ่งกับคุณผู้ชมทางบ้านที่จะมาอยู่ในรายการเล่าเรื่องผีนั่นเองครับ สองผู้โชคดีนะครับผมที่ทำการทดสอบเล่าเรื่องมาและสามารถทะลุทะลวงจนไปถึงรอบสุดท้ายได้ต้องบอกเลยว่า2ใน10คนนี้ก็ยังค่อนข้างมั่นใจนะครับผมสัปดาห์ที่แล้วเป็นไงน่าจะชอบกันนะผมบอกเลยว่าคนที่แล้วเนี่ยคือเดือดมากนะแต่อย่างที่บอกไปไมค์มันก็แก๊กก็แก๊กเลยอย่างหนึ่งคือผมรู้สึกว่าเรื่องมันเวอร์ไปเลยแต่ถ้าเกิดฟังเพื่อความมันนึงคือแม่งหลอนมากเว้ย โอเคมาดูสัปดาห์นี้ดีกว่าว่าคนเล่าจะเป็นยังไงวันนี้นะครับก็ยังอยู่กับผู้ชมทางบ้านเหมือนเดิมนะที่เป็นคุณผู้ชายนะครับผมช่วงนี้อาจจะเจอผู้ชายบ่อยหน่อยก็ไม่ต้องตกใจนะไปดูดีกว่านะครับว่าเขาจะเล่าหลอนได้มากน้อยแค่ไหนแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูกันนะครับผมฝากกระทืบไลค์แล้วก็ต่อยแชร์ผมสักนิดนึงนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้มีกำลังจิตกำลังใจในการทำคลิปนะครับและถ้าพร้อมแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกันเลยครับ โอเคสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับผมยังไงแนะนำตัวหน่อยครับ
ก็ผมชื่อแจ็คครับ ก็ตอนนี้ทำงานอยู่
เดี๋ยว <laughs> ทำไมมึงดูเขินๆไว้แจ็คไอ้เปรตแหมตอนทดสอบเล่านี่เป็นตุเป็นตะเลยนะ
ก็ธรรมดาครับพี่ครั้งแรก
อ่ะโอเคแจ็ควันนี้แจ็คเตรียมมาทั้งหมดกี่เรื่องครับ
เตรียมมา3เรื่องครับที่จะเล่าให้ฟัง
3 เรื่องทั้ง3 เรื่องนี้เกิดขึ้นกับแจ็คหมดเลยป่ะ
ใช่ครับ3เรื่องนี้เกิดขึ้นกับผมโดยตรงครับผม
น่าสนใจมาไล่ทีละเรื่องตั้งแต่เรื่องแรกมาก่อนเลยครับคุณแจ็ค
อันนี้ผมจะขอเล่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวน้อยที่สุดแล้วก็ไปถึงมากที่สุดแล้วกันนะครับ
ได้เลยครับ
โอเคครับเรื่องแรกขอตั้งชื่อเรื่องว่าผีอยากออกไลฟ์ครับคือผมเคยไลฟ์ในแอปแอปหนึ่งอะครับอันนี้ผมขอไม่แจ้งชื่อแอปแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
ก็คือผมไลฟ์ในแอปแอปหนึ่งครับเป็น VJ อยู่ตอนนั้นแล้วก็ช่วงนั้นคือกำลังทำรายการแรปอยู่อะครับประมาณม.4 ม.5 อะไรอย่างนี้
ครับ
ก็เลยจัดทำรายการแรปในแอปทีนี้มีกรรมการนะครับก็มีพี่ท็อปพี่จงแล้วก็มีเพื่อนผมชื่อยีครับแล้วก็มีผมอยู่บนหน้าจอ
ครับ
ซึ่งหน้าจอบนแอปอะครับมันจะขึ้นได้8คนแต่ว่าผมเป็น VJ ใช่ไหมครับก็สามารถล็อกจอได้อะครับ
อืม
เดี๋ยวทีนี้ตอนแรกเหตุการณ์มันก็ปกติครับก็คือมีการแข่งแรป ไปเรื่อยๆครับจนถึงช่วงพักเบรกครับทีนี้ พวกผมกับพี่ท็อปแล้วก็ยีที่อยู่บนหน้าจอเราก็คุยกันเรื่องแรปพอสักพักหนึ่งเราก็คุยกันเรื่องถึงบ้านพี่จงเพราะว่าพี่จงเขาเคยเล่ามาก่อนว่าที่บ้านเขาอะครับมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นหลายอย่างอะไรเงี้ยครับพี่ท็อปก็บอกว่าเนี่ยพี่จงแกไม่อยู่เนี่ยเดี๋ยวก็มีเหตุการณ์อะไรแปลกๆอีกอะไรประมาณนี้
เฮ้ย เออ
แล้วผมก็บอกว่าโอ้พี่อย่าไปอำเขาเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับทีนี้เราก็คุยกันสนุกสนานครับพอผ่านไปพี่ท็อปบอกว่าเหตุการณ์แปลกๆปุ๊บทีเนี้ยครับบนหน้าจอพี่จงอะคืออันนี้จะขออธิบายก่อนนะครับว่าหน้าจอของพี่จงเนี่ยแกไม่ได้ปิดกล้อง
อ่า ก็คือเหมือนตั้งกล้องทิ้งไว้อย่างนั้นเหมือนแบบไลฟ์สดอยู่แต่ก็แบบเปิดทิ้งไว้งั้นนะไม่มีคนอยู่
อา ใช่ครับเปิดทิ้งไว้เลยครับพี่ก็คือเห็นพื้นแบบว่าเห็น background อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นห้องเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ครับเราคุยกันเรื่องผีอยู่ใช่ไหมครับ
อืม
อยู่ดีๆมีเด็กคนหนึ่งครับตัวอ้วนๆขาวๆแบบเห็นทุกอย่างเลยครับพี่คือเขาแก้ผ้าวิ่งผ่านกล้องไป
แก้ผ้าวิ่งผ่านกล้อง
ทีนี้พวกเราตกใจก็คิดว่าเป็นหลานเขาเราก็เฮ้ยหลานพี่จงวิ่งแก้ผ้าเว้ยแล้วก็คนดูในตอนนั้นคนดูผมขอแจ้งก่อนครับคนดูประมาณ300กว่าคน
ครับ
ที่เข้ามาดูการแข่งแรปเราคนดูก็พิมพ์คอมเมนต์มาอ้าวเดี๋ยวนี้พี่จงเดี๋ยวแกก็บินอย่างงู้นอย่างงี้อะไรเงี้ยครับคอมเมนต์ต่างๆนานากันไปทีนี้พี่จงแกกลับมาทีนี้ผมเป็นเขาเรียกว่าเหมือน
ผู้จัดรายการ
คนจัดรายการอะครับใช่ผมก็เลยอธิบายให้พี่จงฟังว่าพี่จงเมื่อกี้หลานพี่อาบน้ำเพิ่งเสร็จอะวิ่งผ่านกล้องไประวังบินนะเว้ยพี่วันหลังอะไรอย่างงี้พี่จงแกกลับมาว่าหลานอะไรแจ็คหลานพี่นอนแล้ว
อืม อืม
หลานพี่นอนอะไรทุกคนในคอมเมนต์เนี่ยเห็นพี่ลองเลื่อนดูคอมเมนต์นะทุกคนคอมเมนต์เหมือนกันหมดเลยบอกว่าเห็นหลานพี่เหมือนกันหมดแล้วทีนี้พี่จงก็บอกว่าเฮ้ยแต่หลานพี่นอนแล้วจริงๆนะแจ็คพี่จงแกก็เริ่มหน้าเครียดๆแล้วแล้วพี่จงก็เลยบอกว่าไหนแจ็คลองอธิบายดิหลานพี่ลักษณะไงถ้าหลานพี่วิ่งมาผ่านจริงอะผมก็เลยอธิบายว่าเนี่ยหลานพี่อะลักษณะตัวอ้วนๆขาวๆเท่านั้นแหละครับความสยองมันอยู่ตรงนี้คือพี่จงหันกลับมาบอกผมว่าแจ็ค บ้านพี่ไม่มีเด็กอ้วน
เฮ้ย
น้องแอดมินก็บอกว่าพักรายการก่อนไหมแล้วก็เดี๋ยวมาคุยกันก่อนอะไรอย่างงี้
อืม
ผมก็เลยบอกโอเคงั้นเดี๋ยวผู้แข่งขันรอบต่อไปนะครับเดี๋ยวค่อยแข่งขันกันในสัปดาห์หน้านะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเราก็เบรกเรื่องการแข่งขันไปเลยทีนี้เรามานั่งคุยจับเข่าคุยกันเลยว่าคือเรายังไม่ได้ลงไลฟ์นะครับตอนนั้นคือก็คุยในห้องเลยทีนี้พี่จงแกก็บอกว่าจริงเหรออะไรเงี้ยผมก็เลยบอกให้
ครับ อืมอืมอืม
user อะใครเห็นอะให้เลขกดเลข1ใครที่คิดว่าผมโกหกอะกดเลข2มันก็มีคนกดเลข1คือเขาก็กดเลข1กันมาหมดอะครับพี่
อืม
จนพี่จงบอกว่าโอเคถ้าทุกคนไม่เชื่อเดี๋ยวพี่พาไปดูหลานเขาก็เดินขึ้นไปบนบันไดบ้านใช่ไหมครับเขาบอกว่าพี่ไม่เล่นนะเพราะว่าบ้านพี่มีจริงๆ เขาย้ำว่ามีจริงๆคือเดี๋ยวผมจะเกริ่นไว้ก่อนครับก็คือบ้านพี่จงแกอะคือแบบเหมือนประมาณที่ผมเคยไปก็คือเป็นบ้านทาวน์โฮมอะครับเป็น3ชั้นอะไรประมาณนั้นคือก่อนที่แกจะเข้ามาอยู่อะแกเคยบอกว่ามีผู้หญิงอะมาผูกคอตายชั้น3
มีคือ ว้าย
แล้วแกเป็นคนมีเซนส์อะไรประมาณเนี้ยครับแล้วแกก็บอกว่าแกเห็นผู้หญิงนั่งห้อยขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห
และล่าสุดที่แก เคยเล่าให้ฟังก็น่าจะเป็นเหมือนห้อยขาเสร็จแล้วคอตกลงมา
โอ้โห
ลักษณะแบบปึ้งตกลงมาอะไรอย่างเงี้ยแกเล่าให้ฟังตอนนั้นผมก็ขนลุกเหมือนกัน
เออเออเออ
พอทีเนี้ยเขาขึ้นไปชั้น2หลานเขานอนอยู่ชั้น2ใช่ไหมครับเขาก็ไปปลุกหลานเขาเขาบอกว่าหลานเขาชื่ออะไรสักอย่างผมจำชื่อหลานแกไม่ได้ครับแต่ว่ายังเด็กอยู่คือไม่ได้เด็กขนาดที่จะวิ่งผ่านกล้องอะไรขนาดนั้นพอผมเจอหลานพอทุกคนเห็นหน้าหลานเขาคือหลานเขาไม่ได้ลักษณะตัวอ้วนครับเขามีลักษณะผอมครับแต่ว่าขาวไหมก็ขาวครับแต่ว่าคือไม่ใช่คนเดียวกันกับที่วิ่งผ่านกล้องไป
อืม อืม เฮ้ย
อันนี้แล้วยังไม่จบนะครับทีนี้พี่จงแกก็เดินกลับมาที่ไลฟ์ที่เดิมที่ตั้งกล้องไว้ที่เดิมคราวนี้เขาก็บอกว่าเอาละทุกคนเจอดีแล้วแล้วก็คุยกันไปแบบทีนี้ผมก็เลยเปลี่ยนรายการเลยครับก็เลยแบบตั้ง
อืม
topic ขึ้นมาใหม่อะครับว่าเป็นรายการล่าท้าผีทีนี้ก็ผมก็เปิดโอกาสให้ user อะครับที่เขาอยู่ข้างล่างที่เขาอยากจะแบบมีประสบการณ์หรือว่าอยากจะรู้ว่าตัวในบ้านตัวเองมีอะไรหรือเปล่าเงี้ยเหมือนพี่จงเงี้ยให้ขึ้นมาเปิดกล้องเหมือนกันแล้วทีเนี้ยมาถึงตาผมคือทุกคนก็เรียกร้องว่าสำรวจบ้านให้ดูหน่อยอะไรเงี้ยผมต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าบ้านผมอะไม่ใช่เป็นบ้านที่เพิ่งสร้างอะไรเงี้ยครับเป็นชุมชนแล้วทีเนี้ยคือผมก็โอเคถ้าทุกคนเรียกร้องผมก็จัดให้ลักษณะมันจะเป็นห้องแถวครับคืออยู่ด้านหลังบ้านผม
อืม
แล้วพี่เห็นตรงมุม มุม เขาเรียกว่านอกกระชานเนี่ยครับเห็นไหมแล้วมันจะมีห้องอยู่ใช่ไหมครับ
อืม ครับ
อยู่ดีๆน้องสาวผมคนหนึ่งอะครับเขาตะโกนออกมาเฮ้ยแล้วเขาก็ลงไปโดยที่ผมอะก็ดูในกล้องก็ไม่เห็นอะไรใช่ไหมครับผมก็ ถ่ายไปเรื่อยๆก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนกระทั่งผมจะกลับไปที่เดิมที่ผมไลฟ์สักพักได้ยินเสียงจานตกเพลงทีเนี้ยผมหันกลับกล้องมาปุ๊บเจอลักษณะคล้ายๆผู้หญิงใส่กระโปรงสีขาว สีขาวเหมือนชุดแต่งงานอะครับ
อืม
คือเหมือนสติมันจะหลุดอะครับแบบเห็นจะๆอย่างนั้นแล้วคือผมทำอะไรไม่ถูกผมทำได้แค่หายใจลึกๆแล้วก็เดินไปปิดไฟแล้วก็เข้าไปห้องนอนแล้วทีนี้ผมก็เลยถามทุกคนว่าในไลฟ์ว่าเห็นเหมือนกันไหมทุกคนในไลฟ์บอกว่าพอเถอะอย่าเล่นเลยบ้านนี้แล้วทีนี้ครับจำตอนแรกที่ผมบอกได้ไหมว่าน้องผมบอกเฮ้ยที่เป็นผู้หญิงอะครับเขาก็ขึ้นมาหน้าจอเขาบอกว่าพี่รู้ไหมผมก็บอกรู้อะไรมีอะไรอีกพี่รู้ไหมทำไมหนูตกใจแล้วหนูลงไปหนูขอไปตั้งสติอะหนูเห็นผู้หญิงอะหันหน้ามาหากล้องพี่
ว้าย
แล้วคือประเด็นใส่ชุดเดียวกับที่พี่เห็นเลย
เชี่ย
เท่านั้นแหละครับผมบอกว่าทุกคนครับราตรีสวัสดิ์ <chuckles> แล้วผมก็ปิดไลฟ์ไปครับบ้านที่ผมอยู่เนี่ยคือจะบอกว่าถ้าเป็นอิสลามอะครับมันจะเป็นผู้นำชุมชนนะครับแต่ก่อนเขาอยู่ที่นี่แล้วเขาก็ตายที่นี่ครับ
อืม
แล้วเขาแต่ก่อนเขาเป็นคนเลี้ยงผีไว้อะครับ
โอ้โหสายดำซะด้วยอ่าอ่าอ่า
อะไรประมาณเนี้ย ใช่ครับอันนี้คือเรื่องแรกที่ผมจะเล่าจบไปแล้วครับเรียบร้อย
โอเคเรื่องที่สองต่อเลยลูก
เรื่องที่2อันนี้ผมยังไม่ได้คิดชื่อเรื่องครับพี่แต่เป็นประสบการณ์ที่ผมเจอที่จังหวัดหนึ่งผมไม่รู้จะเอ่ยชื่อจังหวัดได้ไหมอะ
เอ่ยได้ครับแต่ไม่ต้องเอ่ยสถานที่
ประจวบคีรีขันธ์อำเภอหัวหินครับคือจะ เกริ่นไว้ก่อนนะครับก็คือผมอะกับกลุ่มเพื่อนหนึ่งกลุ่มเพื่อนนะครับที่ตอนนั้นสมัยผมม.4 ม.5ก็ยังเข้าช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อใช่ไหมครับพี่มันก็แบบออกทรงเด็กช่างหน่อยออกแว้นๆอะไรประมาณเนี้ยพี่แล้วทีนี้ผมก็โอเคตัดสินใจกันไปแบบว่าเออเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนะหัวหินทีนี้เราก็ไปเที่ยวหัวหินก็เล่นน้ำอะไรสบายใจจนถึงเวลาที่เราต้องไปหาห้องพักคือผมจะบอกไว้ก่อนว่าเราไม่ได้เตรียมตัวเลยกันไปเลยตอนนั้นนะครับคือห้องพักเราก็ไม่ได้จอง
อืม
สถานที่เราก็ไม่รู้จะไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับคือไปหาหน้างานเอาทีเนี้ยครับคือเราไปที่หัวหินแล้วคือไปเจอห้องพักอะครับก็แบบช่วง holiday ครับพี่มันก็จะแบบว่าเต็มหมดใช่ไหมครับมันไม่มีห้องไหนว่างจนไปเจอห้องในซอยซอยหนึ่งซึ่งเขาแบบว่ายังว่างอยู่แล้วไม่มีใครมาเช่าอะพี่มีแค่กลุ่มผมที่ไปเช่าแล้วทีเนี้ยช่วงตกดึกประมาณ5
อืม
ทุ่มพวกผมก็คุยกันแบบว่าเฮ้ยไปขับรถเล่นกันหน่อยดีกว่าเราก็ไปกันประมาณ4 คันครับแล้วทีเนี้ย เราไปขับรถไปเรื่อยๆแล้วก็แบบเสียงดังอะพี่แล้วรถมันแบบว่าเหมือนรถแต่งอะทีนี้ก็ไปจอดอยู่หน้าวัดวัดหนึ่งอะครับพี่ซึ่งวัดเนี่ยก็มีประวัติพอสมควรนะครับ
อืม
ก็ออกรายการในรายการหนึ่งรายการผีรายการหนึ่งด้วยก็คือตอนไปถึงอะเราก็ไปถึงหน้าวัดนั้นแล้วเพื่อนผมก็บอกว่าแข่งรถเปล่าผมก็บอกเฮ้ยในวัดเลยนะอะไรประมาณเนี้ยแบบก็เกรงใจสถานที่อะครับพี่แต่ก่อนเขาบอกโอ้ไม่กล้าเหรอกลัวผีหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ท้ากันไปท้ากันมาจนแบบโอเคอะเอาก็เอามันจะเป็นระยะทางตรงอะครับพี่เฉียงๆหน่อยเราก็ขับตรงไปเลยปุ๊บทีนี้คนที่ขับเอ็มอะนำหน้าเราใช่ไหมครับ
อืม
แล้วเขาอะตกใจเหมือนแบบตกใจแล้วทีเนี้ยเหมือนเขาจะลื่นอะครับพี่มันจังหวะ drift อะผมก็ตกใจแบบเฮ้ยอะไรอะไรอะไรแล้วเขาก็ drift แล้วเขาก็รีบขับไปเลยพี่
อ๋อ
โดยที่เขาไม่เขาบอกว่าเฮ้ยรีบมารีบมารีบมาผมก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้นทีเนี้ยพอขับตามทางเขาทันเขาบอกว่าเห็นเหมือนกันไหมเห็นเหมือนกันไหมคือแบบตอนนั้นคือผมเข้าใจเลยว่าคนที่เขาเจอผีอะแล้วหัวเขาฟูเป็นยังไงอะพี่
เออ
คือผมก็เอ้าเป็นไรเนี่ยทำไมหัวตั้งอะไรขนาดนั้นเพื่อนก็บอกเห็นเหมือนกันไหมเห็นเหมือนกันไหมแล้วทำหน้าตาตื่นเหงื่อตกอะพี่ผมก็บอกเห็นอะไรเห็นอะไรเออเดี๋ยวไปเล่าให้ที่ห้องแล้วกันตอนนี้อย่าเพิ่งอะไรขับไปก่อนทีนี้ผมขับไปแล้วมันจะเป็นทางชุมชนนะครับทีนี้ทางเข้าชุมชนเขาอะมันจะเล็กเราก็ต้องแบบเรียงแถวเป็นเส้นตรงไปอะพี่เพื่อนเราเอ็มคนแรกก็ขับนำไปเพราะว่ากลัวจัดตอนนั้นแล้วก็สกูปปี้เพื่อนเราก็ขับไปก่อนจนถึงเราคันสุดท้ายผมก็ขับไปหมาอยู่ดีหมาหอนพี่ตอนที่ผมขับผ่านชุมชนนะหมาหอนไม่พอมีหมาตัวดำๆใหญ่ๆไล่ผมไล่กัดผมอะพี่
อืม
ทั้งๆที่แบบเพื่อนผมขับไปก่อนอะหมาไม่หอนแต่ทำไมแบบมาหอนคันผมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ก็คือไล่กัดจนถึงหน้าหมู่บ้านใช่ไหมเกือบถึงหน้าหมู่บ้านจังหวะที่แบบเออหมามันไม่เห่าไม่ไล่กัดแล้วผมก็เลยหันกระจกไปดู
อืม
ผมเห็นผู้หญิงคนนึงอะพี่นั่งขี่คอเพื่อนอยู่ที่ซ้อนท้ายอะ
โอ้โห
แล้วขาซีดๆคือเห็นทั้งเล็บเล็บเขายาวมากพี่เล็บขา
โอ้ยขนลุกขนลุกขนลุก
เห็นเล็บ แล้วก็ใส่เหมือนชุดเดรสสีขาวแล้วทีเนี้ยผมขับถึงห้องใช่ไหมเพื่อนผมที่ขับเอ็มอะมันก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปขอขมากันนะเพื่อนอะไรเงี้ยผมก็บอกเจออะไรเจออะไรไอเราอะที่เจออยู่แล้วเราก็ยังไม่อยากเล่าให้เพื่อนฟังใช่ไหมกลัวมันไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนบอกว่าเจอผู้หญิงคนหนึ่งยืนเรียกกวักมือเรียกอยู่
อุ้ย
กลาง เขาเรียกว่าหัวโค้งอะพี่
โอ้โห
แล้วคือเพื่อนที่ผมเจอตอนนี้เขาประสบอุบัติเหตุเขาเสียชีวิตไปแล้วนะพี่
ว้าย
ใช่ครับแล้วเสร็จเนี้ยตอนเพื่อนผมดริฟต์รถอะพี่จำได้ไหมตอนที่เพื่อนผมเกือบล้มอะแล้วมันขับต่อไปอะทำไมมันขับเร็วเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นวิ่งตามรถมันพี่
เออเออเออ โอ้โห
แล้วผมเลยถามว่าลักษณะผู้หญิงอะเป็นยังไงเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงที่แบบไม่มีหน้าพี่แต่รู้ว่าเป็นผู้หญิงคือผมยาวแล้วใส่ชุดสีขาวแบบ กระโปรงเป็นลายดอกไม้อะเชี่ยผมก็อุทานขึ้นมาประมาณเนี้ยพี่แบบมันก็ถามอ้าวเป็นอะไรเป็นไรก็ตอนที่ผมขับมาคันสุดท้ายอะผมก็เล่าให้ฟังเพื่อนฟังว่าผมขับเนี่ยคือกูขับมาคันสุดท้ายอะมึงรู้ว่ากูเจออะไรไอ้ดาบอกว่ามึงอย่าบอกนะว่ามีคนมานั่งบนคอกูผมก็ถามมันรู้ได้ไง ก็กูรู้สึกปวดบ่าตั้งแต่ตอนมึงขับมาแล้วเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ย
คืนนั้นเราไม่ได้นอนกันเลยครับเรารอยันเช้าประมาณช่วงตี 5 6 โมงพระออกมาบิณฑบาตผมก็เลยขับรถกันไปแต่ว่าผู้หญิงก็คือนอนอยู่ที่ห้องนะครับพี่
อ่า
เราก็เลยขับรถกันไปกันพวกเราก็ไปขอขมาใช่ไหมครับขอขมาไอ้ตรงโค้งเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเขาเกิดประสบอุบัติเหตุหรืออะไรยังไงอะครับพี่เราก็จุดธูปคนละดอกขอขมาตอนที่จะปักพี่เคยเห็นพื้นทรายไหมแล้วแบบถ้าเทน้ำก็คือพื้นมันก็ยังนุ่มใช่ป่ะสามารถปักธูปได้ใช่ไหม
อ่า อ่า
แต่ประเด็นคือผมเทน้ำแล้วธูปปักไม่ติดพี่
ว้าย
ผมก็บอกเพื่อนว่าเอ้ยมึงหาที่อื่นได้ปะวะปักธูปไม่ติดเพื่อนบอกว่าเพื่อนไอคนที่ตายไปอะพี่คือมันบอกผมว่ามึงก็โยนธูปลงเนี่ยมันจะเป็นคลองธารเล็กๆอะลำธารเล็กๆมึงก็โยนใส่ลำธารไปเลยให้ธูปมันลอยไปอย่างนั้นก็ได้เหมือนกัน
อืม อืม
ผมก็เลยแบบเชื่อเพื่อนนะพี่ผมก็เลยโยนธูปไปแล้วพี่เชื่อไหมว่าเหมือนลมอะอยู่ดีมันตีเข้ามาใช่ปะทรายมันก็เข้าตาใช่ไหมเราก็หันไปอีกทางหนึ่งพี่เชื่อเปล่าว่าที่พีคคือผมเจอศาลอยู่หลังภูเขาอะเป็นศาลใหญ่ๆอะ
อืม
แล้วชุดที่เห็นเมื่อคืนมันห้อยอยู่หน้าศาลนะพี่
โอ้โห
ผมอะก็เลยบอกเฮ้ยไปไหว้ไหมเพื่อนบอกเฮ้ยเราไหว้แล้วเราก็ถือว่าน่าจะจบแล้วแหละมั้งหรือว่าอะไรแล้วเขาน่าจะให้อภัยแล้วแหละเราก็เลยขับรถกลับบ้านกลับกรุงเทพไปอันนี้คือเรื่องที่สองที่ผมเจอโดยตรงครับแล้วเป็นเรื่องที่น่ากลัวพอสมควร
อืม อืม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 เฮ้ยกำลังมันเลยไปต่อเรื่องสามเลยดิ
เรื่องที่3นะครับพี่ขอตั้งชื่อเรื่องว่าย้ายเข้าบ้านไม่ได้แล้วกันคือผมทำงานขนส่งอะครับพี่คือผมจะบอกว่าผมอะเป็นคนที่ต้องลงกล่องพัสดุอะครับพี่ตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยตอนช่วงเวลาที่ผมจะลงกล่องอะครับมันก็จะเป็นช่วงประมาณตั้งแต่เที่ยงคืนยัน8โมงเช้าซึ่งโกดังนั้นน่ะความแปลกก็คือผมเจอแบบเหมือนของเซ่นไหว้อะอยู่ข้างๆโกดังอะเราก็คิดในใจใช่ไหมแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยวันเนี้ยผมมาทำงานนะอย่าให้มีเหตุการณ์อะไรที่แบบผิดปกติ
อ่า
หรืออย่ามาแบบว่าเจออะไรกันอย่างงี้เลยอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม
ถึงเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งผมก็ลงของตามปกติแยกของตาม ที่จะไปส่งบ้านแต่ละบ้านอะไรประมาณนี้ประมาณช่วงตี 1:30หรือประมาณตี 2อะพี่โดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนสูบบุหรี่ไงผมก็เลยออกไปนอกโกดัง แล้วผมก็สูบบุหรี่นั่งเล่นโทรศัพท์ก็
อืม
ตอนนั้นฟังเพลงหรืออะไรสักอย่างก็นั่งดูไปเรื่อยๆใช่ไหมครับปรากฏว่าเจอฝั่งบ้านตรงข้ามต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าบ้านตรงคือบ้านตรงข้ามเนี่ยเป็นเจ้าของโกดังคือ
ครับ
อยู่ในรั้วเดียวกันนะครับพี่แต่ว่าเขาปลูกบ้านไว้ฝั่งตรงข้ามโกดังบ้านผมทีเนี้ยผมก็เลยหันไปมองบ้านปุ๊บเจอยายแก่ๆอะแบบลักษณะเป็นคนน่ะพี่คือเราก็คิดว่าเป็นคนไงเอามือพิงกำแพงอะคลำกำแพงแล้วก็ค่อยๆเดินมาตอนแรกอะเราคิดในใจเชี่ยผีเปล่าวะแต่แบบผีอะไรแบบเห็นผิวแบบว่าตอนนั้นคือลักษณะผิวเขาย่นๆย่นๆแล้วก็แบบเป็นสีเนื้ออะครับแบบเดินเกาะกำแพงมาแบบค่อยๆแตะกำแพงมาครับเหมือนหาทางเข้าบ้านไม่เจอต้องบอกไว้ก่อนว่าบ้านเขาอะคือมีคนงานอยู่อะครับพี่ก็คือแบบเหมือนมีพ่อบ้านกับแม่บ้านอยู่อะไรเงี้ยผมก็คิดในใจว่าทำไมทิ้งยายออกมาข้างนอกคนเดียวไม่ยอมพายายเข้าบ้านผมก็มองแกจนแบบแกมาถึงช่วงขอบที่แบบว่าจะถึงหน้าประตูเข้าบ้านเขาอะครับแกก็หันกลับมาหาผมแล้วแกก็ยิ้มแล้วทีเนี้ยผมก็ก้มมาเล่นโทรศัพท์เหมือนเดิม
อืม
พอก้มได้ไม่ถึง1นาที2นาทีอะพี่ผมก็เลยแบบสงสารยายเขาอะผมก็เลยหันกลับไปดูปรากฏว่ายายเขาไม่อยู่ตรงนั้นแล้วพี่
อืม
ต้องบอกก่อนว่าซอยโกดังคือมันเพิ่งเกิดเหตุเหตุหนึ่งที่ออกข่าวไม่รู้ว่าออกข่าวหรือเปล่านะแต่ว่าคนแถวๆนั้นเขาบอกว่าออกข่าวด้วยว่ามันมีรถ10ล้ออะครับเหยียบคนตายอะครับพี่ในซอยนั้นน่ะผมก็เลยแบบเกิดความวิตกกังวลก็เลยคิดว่ายายแกน่าจะใช่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเห็นลักษณะยายแกก็ไม่น่าใช่อะไรอย่างเงี้ยผมก็เล่นโทรศัพท์ไปหมาก็หอนนะพี่ทีนี้ผมก็อุ๊ยหมาหอนผมก็เลยเข้าโกดังไปก่อนเลยครับพี่แล้วทีเนี้ยในโกดังผมอะมันจะมีคอมพิวเตอร์แล้วก็ลำโพงบลูทูธอยู่ผมก็เปิดเพลงฟัง มันจะมีชั้นลอยข้างบนใช่เปล่าพี่
ครับ
ชั้นลอยที่แบบว่าเป็นออฟฟิศข้างบนน่ะแต่ว่าคือพวกผมอะไม่ได้ทำงานอยู่ข้างบนอยู่แล้วเพราะว่าเขาไม่ให้ขึ้นไปข้างบนก็ได้ยินเสียงคนกระทืบเท้าตึงๆตอนแรกผมก็คิดว่าเสียงลำโพงผมก็เลยปิดเพลงปุ๊บผมก็นั่งฟังสักพักมันไม่ได้ตึงๆอะพี่มันตึงๆๆๆๆๆๆเหมือนคนวิ่งบนข้างบนอะพี่
อ้อ
เฮ้ยพี่ผมอยู่คนเดียวข้างบนไม่มีใครอยู่อะทีนี้ผมก็พูดในใจแบบว่าต่างคนต่างอยู่กันไปนะทีนี้ เหมือนเขาไม่พอใจอะไรพี่ เขาก็แทะเท้าตึ้ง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 อย่างเงี้ยสักพักหายไปพี่เงียบหายไปแต่ประเด็นหลักคือข้างหลังผมเนี่ยมันจะเป็นไม่ใช่กำแพงไม่ใช่กำแพงปูนอะพี่แต่มันเป็นกำแพงสังกะสีที่แบบว่าเป็นสังกะสีที่แบบมองลอดช่องเข้าไปได้อะไรอย่างเงี้ยเคาะเลยพี่ทีนี้ปังๆๆๆๆๆๆๆ
โอ้โฮ
แล้วความพีกคือผมหันกลับไปอะพี่คือเห็นเงาขาววิ่งอะอยู่ข้างหลังผมอะเป็นเงาดำๆอะวิ่งเคาะผ่านไปอะ แล้วก็หายไปทีนี้ผมไม่สนใจแล้วว่าจะมีโจรหรือไม่มีโจรผมก็เลยเปิดโกดังเลยทีเนี้ยแล้วก็เปิดไฟเปิดเพลงให้ลั่นเลยขนาดผมเปิดเพลงอะพี่เสียงกระทืบเท้าข้างบนอะก็ยังมาตามตลอด
อ้อ ก็ยังดังอา
ใช่ช่วงประมาณตี 3รถที่จะพัสดุเขาจะมาอีกรอบหนึ่งเขาบอกว่าอยู่คนเดียวเหรอไอ้หนุ่มผมก็บอกใช่ครับพี่เขาบอกอยู่คนเดียวได้ไงเนี่ยโอ้โฮไม่รู้เหรอที่นี่อะ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เล่าว่าที่เนี่ยพี่ก็เจอมาพี่ก็เจอมาตอนพี่มาลงของอะพี่นี่รีบลงของรีบเข็นรถกลับไปเลยอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้ถามรายละเอียดเขามาผมก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกมั้งพี่ทีนี้ตอนที่ผมจะต้องแยกของตามบ้านอะครับกำลังแยกของอยู่แล้วพี่จำไอ้สังกะสีที่มันสามารถมอง เห็นช่องข้างล่างได้ไหมเห็นช่องไอ้ด้านหลังเราอะอยู่ดีๆอะไอ้ขานั้นมาหยุดไอ้ตรงที่ผมกำลังเก็บของอะกำลังที่แบบ
โอ้
คือเห็นลักษณะเป็นมีขนหน้าแข้ง
โห
เป็นเท้ายืนบนเท้าเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพี่คือลักษณะคือเห็นชัดมากผมอะคิดว่าพี่พวกพี่ไรเดอร์เขาคงแกล้งผมผมก็บอกว่าพรุ่งนี้เจอกันนะพี่ถ้าใครมาแกล้งผมอะปรากฏว่าขานั้นก็ค่อยๆเดิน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 ละสายตาผมไปสติผมก็ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วผมก็เหมือนหลับไปสักพักหนึ่งก็ถึงตอนเช้าต้องมาลงของอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายผมก็ลงของเสร็จผมก็เลยเดินออกมาข้างนอกห้องข้างนอกโกดังผมก็มาสูบบุหรี่ทำธุระส่วนตัวอะไรเงี้ยพี่ข้างนอกจนคนงานอะเขาปล่อยสุนัขออกมาปล่อยหมาออกมาวิ่งเล่นอะพี่ผมก็เลยแบบสูบบุหรี่แล้วก็เดินไปบอกพี่เหมือนจะไปกล่าวตักเตือนเขาอะพี่ทำไมแบบพี่เป็นอย่างเงี้ยกันน่ะพี่ปล่อยยายเขาเดินออกมาคนเดียวได้ไงเนี่ยพี่รู้เปล่าถ้ายายเขาลื่นล้มไปเนี่ยใครเขาจะรับผิดชอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ อืม อ่าไปเตือนหน่อยอันตราย
ใช่ ใช่พี่มันอันตรายจริงปรากฏเขาตอบกลับมาว่าไอ้หนูบ้านนี้ไม่มีคนแก่นะลูก
อ้าว
ผมก็บอกมีสิพี่ยายเขายังเดินเอามือคลำกำแพงแล้วเขาหันมายิ้มให้ผมอยู่เลยเขาบอกว่าบ้านเนี่ยแม่เจ้าของแม่คุณนายเขาเรียกคุณนายใช่ไหมพี่แม่คุณนายอะเขาเสียไปนานแล้วเขาเสียที่บ้านนี้แหละแล้วผมมาลงของวันแรกอะพี่เหมือนมาโดนรับน้องอะครับแล้วประเด็นไอ้จำที่วิ่งเคาะไอ้สังกะสีข้างนอกได้ใช่ไหมพี่
อืมอืม จำได้ครับ
กับเห็นขาที่อยู่ข้างนอกอะ
อ่าฮะ
คือประมาณช่วง8 โมงผมต้องรอให้ไรเดอร์อะครับเข้ามา ให้หมดถึงจะกลับบ้านได้ถึงจะกลับไปพักผ่อนได้อะครับเพราะว่าเดี๋ยวกลัวของหายครับตรงนั้นจนพี่ไรเดอร์เขามาผมก็คิดว่าพี่คนเนี้ยแกล้งผมเมื่อคืนใช่ไหมผมก็เลยรีบไปบอกพี่เขาแล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้พี่เขาฟังแล้วผมก็บอกเออผมจำได้นะเมื่อคืนน่ะพี่อะมาโกดังแล้วพี่มาแกล้งผมด้วยนี่หว่าเขาบอกว่าไอ้แจ็คเมื่อคืนน่ะพี่หลับไปแล้วพี่ไม่ได้มา
อืม อ้าว
แล้วเขาบอกว่า
ยังไง
อย่าบอกนะว่าเอ็งเจออะ ผมก็เลยเล่าให้เขาฟังเขาบอกว่าเออพี่ก็เจอเหมือนกันเพราะว่ามันมีพวกไซต์คน คนเขาเรียกว่าคนในโกดังอะครับพี่กลับบ้านตอนกลางคืนใช่ไหมแล้วทีเนี้ยทางมันจะเป็นทางลูกรังอะพี่เป็นทางเดียวอะที่ต้องเข้าไปในซอยแล้วสิบล้อมันจะชอบเข้ามาคือศพคือ
อืม
เละครับพี่โดนเสียบโดนสิบล้อเหยียบเละตรงข้างๆโกดัง ไอ้ตรงที่ผมบอกว่ามันมีน้ำแดงมีช่ออะไรอย่างเงี้ยพี่จำได้อยู่ใช่ไหม
อืม
นั่นแหละครับคือเขาเหยียบ เละตรงนั้นนะพี่ครับผมก็จบไปกับเรื่องที่ผีย้ายเข้าบ้านไม่ได้อะครับพี่อันนี้คือเรื่องที่3ที่ผมเล่าไป
ถามส่วนตัวของพี่นะพี่ว่าเรื่องหนึ่งเรื่องสองน่ากลัวกว่าอันนี้ส่วนตัวพี่นะพี่ชอบอย่างนี้มากกว่าเอางี้พี่ถามน้องเลยก่อนที่จะจากกันส่วนตัวเชื่อเรื่องผีไหมฮะและคิดว่าผีในความหมายของตัวเองคืออะไร
ส่วนตัวผมเชื่อนะพี่แต่ว่าไม่ได้เชื่อเป็นคำว่าผีแต่ผมเชื่อว่าวิญญาณมากกว่า
อืมก็คืออ่า
โดยที่ วิญญาณอะพี่คือผมคิดว่าไม่ใช่คนที่ตายไปแล้วแต่อาจจะเป็นบรรพบุรุษที่เขาอยู่ที่เนี่ยอะไรประมาณเนี้ยพี่
อื เจ้าที่ว่างั้น
ใช่ครับ
อ่ะพี่ก็ถามประมาณนี้แหละพี่อยากรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีความเห็นเกี่ยวกับคำว่าผียังไงอ่ะยังไงวันนี้ขอบคุณน้องมากที่มาแชร์ประสบการณ์กันถือว่าน่ากลัวพอสมควรเลยมีอะไรจะฝากไหม
อ๋อ ก็ฝากเพลงผมด้วยนะครับ ผมทำเพลงใน YouTube นะครับ ก็ชื่อBad Nobi นะครับ ก็ฝากเข้าไปฟังผลงานเพลงผมได้นะครับ ชื่อช่องเอกวีมิวสิกครับ
ได้ครับผมโอเคยังไงขอบคุณน้องมากที่มาแชร์ประสบการณ์กันนะลูกยังไงรอดูคลิป
ครับ ครับ ครับ
on air นะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับพี่
ครับโอเคครับสวัสดีครับ
ครับฝันดีครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เล่าได้น่าสนใจนะครับก็ส่วนตัวผมชอบนะผมชอบเรื่องแรกกับเรื่องที่2มากกว่าเรื่องที่3เนี่ยมันดู ในเนื้อยาวๆไปนิดหนึ่งแต่ส่วนตัวรู้สึกว่าน้องเขาเป็นคนค่อนข้างเล่าดีนะครับเอาเป็นว่ามีใครที่ดูอยู่ตรงนี้ชอบหรือไม่ชอบยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมหน่อยละกันและอย่าลืมต่อยไลค์กระทืบแชร์ให้ผมนิดนึงนะฮะและสำหรับใครที่อยากจะเอาเรื่องผีที่ตัวเองมั่นใจว่าเล่าได้เนี่ยมาแชร์กันนะครับใต้คลิปนี้มีเมลสำหรับส่งเรื่องผีย้ำนะเมลสำหรับส่งเรื่องผีอยู่ก็สามารถส่งหัวข้อเรื่องเรื่องย่อและที่อยู่ติดต่อกลับเป็น ID Line จะดีที่สุดและเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปนะครับผมเอาเป็นว่าวันนี้ถ้าเกิดคำพูดจาอะไรไม่สุภาพหรือข้อมูลตรงไหนผิดประการใดผมเอฟผมยังต้องกราบขอประทานอภัยไว้ดีด้วยเจอกันสัปดาห์หน้านะจ๊ะผู้โชคดีอาจจะเป็นท่านอย่าลืมติดต่อมาละวันนี้ไปละบ๊ายบาย